สนับสนุนโดยใส่ใจตัวเองด้วยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารชนิดแคปซูลตรากายาออย ปุ๋ยทิพย์ผลผลิตดีชีวิตดี มั่นใจผมมั่นใจถังเช่าผสมมัลติวิตามินบี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ได้เวลามากัดให้สะบัดกับเรา3คนในคู่กัดสะบัด
คู่กัดสะบัดข่าวมาเจอกับผมชนะคุณชิสาและคุณจูด้งครับ
ใช่ค่ะจันทร์ถึงศุกร์นะเจอกันแบบนี้บ่าย
ใช่ครับคุณผู้ชม
3:30 ถึง 4:15 นค่ะ
ใช่ครับคุณผู้ชมสามารถส่งไลน์ก็มาพูดคุยกับพวกเรา3คนได้นะครับที่
ครับ
LINE @ไทยรัฐทีวีหรือจะสแกน QR Code ที่หน้าจอก็ได้นะครับ
ค่ะ
วันนี้ชวนคุยเรื่องอะไรดีนะสภาพอากาศไหม
มันก็เป็นเรื่องที่คุยได้เรื่อยๆเพราะเดี๋ยว
นะ
ใช่ครับ
ฝนเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวคุยเรื่องเงินได้ไหม
เรื่องอย่าคุยเรื่องเงิน
ทำไมอ่ะมันเพิ่งต้นเดือนเอง
เพิ่งต้นเดือนเงินหมดยังฮะคุณชนะ
อะไรนะ อย่าถามว่าหมด มันเคยเหลือหรือเปล่า
โอ้คือเงินเข้ามาแล้วก็หมุนไป มันก็เป็นวัฏจักรอะเนาะ
บางคนก็ไปเก็บที่นู่นเก็บที่นี่ลงทุนนู่นลงทุนนี่ส่วนผมเนี่ยเงินผมอยู่ที่เดียวเลย
ค่ะ ก็
ที่ไหนฮะ
อยู่ในความทรงจำ
คือ
โอ้
<laughs> มันหายไปหมดแล้วคุณผู้ชมฮะวันนี้เรื่องราวข่าวสารก็มีให้ได้คุยกันอีกเยอะนะครับ
ใช่ค่ะ
ซึ่งมีเรื่องอะไรให้ได้ติดตามบ้างนั้นไปดูกันเลยในช่วงของสะบัดข่าวเด็ด
สะบัดข่าวเด็ด หนุ่มใหญ่ถอยกระบะเข้าบ้านถูกมอเตอร์ไซค์เบียดของขึ้น
ไล่บี้ชนรถชาวบ้านไปหลายคันเรื่องราวจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดๆได้
คู่กัดสะบัดข่าว
คู่กัดสะบัดข่าว
อยากออกไปสนุกแต่อากาศร้อนทำให้ผมมันและคัน ใหม่ Dove Fresh Nourishment ช่วยลดความอับชื้นและอาการคันหนังศีรษะ Refresh ผมสดชื่น นุ่มถึงปลาย Dove แชมพู micellar ยอดขายอันดับหนึ่ง
ดิแลนไปเล่นกัน
มัมมี่ต้องใส่เกราะป้องกันแบคทีเรียนะ
แต่เราไม่ต้องการเกราะแบบเดิมแล้วนะลูก
นวัตกรรมจาก Protex ที่มี Flaxseed Oil ช่วยเพิ่มการปกป้องผิวจากแบคทีเรียอย่างเป็นธรรมชาติ ผิวดูสุขภาพดี ใหม่ Protex สูตร Flaxseed Oil
ใหม่ ดาวนี่ โดดเด่น สะกดทุกสายตาทุกที่ ด้วยเทคโนโลยีน้ำหอม Perfume Pearl ใหม่ ดาวนี่ Passion ความหอมตราตรึงใจติดทนนาน ใหม่ เพิ่มปริมาณ 25%
กว่าจะได้ผมที่ชอบต้องกัดสีตั้งกี่รอบ ดัดลอนตั้งกี่ครั้ง แต่ก็ไม่กังวลเรื่องผมเสีย
ใหม่ Dove Intense Repair พร้อม Smart Target Technology ช่วยบำรุงผมเสียตรงจุดให้ผมนุ่มดูอิ่มน้ำเรียงเส้นสวยทันที ใหม่ Dove Keratin Treatment ช่วยกู้ผมเสียทุกมิติ
NT Max D Fiber เน็ตแรงเต็ม max อยากจะเทรด live stream หรือ cast เกมก็แรงสะใจ 1,000/500 เมกแค่เดือนละ 590 บาท สมัครวันนี้ถึง 30 เมษายน 2566 NT โทรคมนาคมแห่งชาติ
ใครๆก็เลือกดีน่า
คิวงานอาทิตย์นี้
จันไปสตูอังคารถ่ายละครพุธเป็นพิธีกร
ดีน่ากาบ้านมถั่วเหลืองบวกจมูกข้าวญี่ปุ่น มีวิตามิน B12 มีส่วนช่วยในการทำงานตามปกติของระบบประสาทและสมอง เลือกสิ่งดีๆ เลือกดีน่า เจอทั้งฝุ่นทั้งแดดจ้าทุกวัน คิดว่าจะโดนทำร้ายไหมล่ะ ไม่มีทาง เบลมีใหม่ Olay Antioxidant พร้อม 3 วิตามิน เสริมเกราะช่วยป้องกันผิว ให้ผิวดูเรียบเนียนขึ้น
แอบเกาแต่เราเห็น มันเกิดจากอะไรครับ
เกิดจากรังแคใช้ Head and Shoulders ที่เหนือกว่า 5 เท่า ช่วยขจัดรังแคและความคัน
มั่นใจใกล้ได้เห็นเห็นลอง Head and Shoulders แล้วคุณจะรัก
Oral B
สีฟันเหลืองช่วยด้วย
ลองนี่ใหม่ยาสีฟัน Oral B Fast White ช่วยให้ฟันดูขาวขึ้นใน 3 วัน ใหม่ Oral B Fast White ช่วยให้ฟันดูขาวขึ้นใน 3 วัน
ข่าวใส่ไข่
สดกว่าไทย
ใหม่กว่าเดิม
เพิ่มเวลา
ฉันชอบเห็นนะฉันชอบถ่ายดูแล้วก็จิ้ม
คุณชอบโดนแทงอยู่แล้ว
คนมาแทงข้างหลังยังไม่ work
เม อย่าติดเชื้ออำมหิตของนางเข้าไป วันนี้เธอไม่ได้หลับมาใช่ไหม
แล้วคุณจะพูดทำไมเรา
จะอ่านข่าวก่อนหรือเธอจะให้ฉันอะไร
มันคุยมาเกือบจะหมดแล้วมั้ง เช้ากลางวันเย็น นี่คือมันเป็นปัญหาที่ต้องเร่งแก้ไขนะคะ
จะ strong แล้วไปให้สุดต้องไม่สะดุดเพราะผมเสียขาดร่วง แพนทีนสูตรลดผมขาดร่วง มีโปรวิตามิน เหมือนเติมวิตามิน ช่วยฟื้นบำรุงผมเสีย ช่วยลดผมขาดร่วงได้ถึง 97%ผม strong ขึ้น ยาก็ strong ขึ้น
เจอคราบขั้นไหนใช้เผ่าวินวอช
คราบเหนียวฝังลึก คราบแน่นฝังหนัก คราบหนึบฝังใจ สะอาดหอมไบรท์
ช่วยลดกลิ่นอับด้วยใช้เผ่าวินวอชชนะชัวร์ฟินทุกกลิ่นเชื่อไบรท์ใช้เลย
ฝ้าแดดลึก จุดดำ ผิวหมองคล้ำใต้ตา
ครั้งแรกกานิเย่แอมพูเซรั่มวิตามินซีผสานไนอาซินาไมด์เข้มข้นสูง 3%ช่วยลดเลือนฝ้าแดดหรือ 38%ช่วยลดเลือนจุดดำผิวหมองคล้ำใต้ตา 37%
ใน 6 วัน
แบบโดสแค่ 39 บาท
กานิเย่ธรรมชาติในแบบคุณ
ถ้าแชมพูของคุณให้แค่ความหอม เจอลมปุ๊บ ผมก็ยุ่งทันที จบทุกดราม่าผมด้วย Rejoice 3 คุณค่าในหนึ่งเดียว ช่วยให้ผมหอม นุ่มสลวย และช่วยบำรุง Rejoice
สนับสนุนโดยกาแฟผสมสมุนไพรและวิตามิน 19 ชนิดตราคอดี้พลัส โซดาลีโอ ติดตู้เย็นมันกว่า
กรีดกราดกรีดกราดกันมาคนอื่นเขากรีดคุณนอยว่าหาวว่าบิดขี้เกียจอะไรคะ
บ่ายๆอ่ะ
เออ
อ๋อ
มีวิธีให้หายง่วงไหมจูด้ง
มีคุณชนะครับบ้านคุณชนะถามนิดนึงแมวดื้อไหมฮะ
แมวเหรอ
ใช่แมวคุณชนะ
ค่ะ
จริงๆมันก็ดื้อบ้างไม่ดื้อบ้างแล้วแต่อารมณ์มันนะแมวผมมันอารมณ์ศิลปิน
โอ
โอ้โห artist นิดหนึ่ง
้
ครับ
เอางี้คุณผู้ชมบ้านใครนะที่แมวที่แบบโอ้ยดื้อสุดๆผมมีวิธีอยากรู้ไหมครับว่าทำยังไงถ้าอยากรู้เดี๋ยวเรามาติดตามในช่วง
สะกิดยิ้ม
สะกิดยิ้ม
สะกิดยิ้ม